สบายดีเด้อป้าลุงไปส่งสาวงามเพิ่น
อาทิตย์นะ
แล้ว กับไอทิศเว้ยไอทิศนั่งหลังเฮ็ดอัน เวิร์ดเจอเวิร์ดเจออีกทางหลัง อยากนั่งหลังเอ๊ะบ่อยากนั่งหน้า เนาะวิว
ยันแดดเรา
ไอทิศบ่ย่านหยังนะจ๊ะลูก
ไม่ยันแดด
บ่ย่านแดด
ไม่ยันแดดเดือนตาเนาะ
โอ้น้องก็หัวแหละติอ๋อ
วัน
ไอ้ไอ้เออวานนี่แหละ อัน ไอ้ ไอ้บ่ย่านแดดน้องก็หัวบ่หัวเราะแหละน้องก็ หัวเราะจน <laughs> สมัครคักแค้นน้ำลายเจ้าของ พูดไอ้ทิดกะเฮ็ดอัน
ยิ้ม
เออ เฮ็ดอันยิ้มใช้ลมแล้วก็ผมเปิดอันใช้ลมกะ อ่าแล้วเบิดเจอเบิดเจอแล้วไอ้ไก่ <laughs> จะว่าเด็ดใส่เสื้อแขนยาวเตรียมพร้อมเนาะมื้อนี้เพิ่นจะนั่งข้างหลัง เฮ็ดใส่เสื้อแขนยาวอีกมื้อนี้
นั่งข้างหลังคือคักเลยสวย
เออมันได้ผัดผมเพิ่นเบิดเยอะเบิดเจอเด้ มันก็ได้เบิดเจอเบิดเจอแหล้ว เนาะวิว อย่าเฮ็ดได้ลูกเอ้ยอย่าเปิดได้ อืมอย่าเปิดเด้อ อีหล่าอย่ากระโดดลงนะ
นั่งลูกลูก
เออ
มันลองจากกันนะพี่เดินเด้อ
เออ แต่ทอด ทอดทางถนนนี่ล่ะบ่ช่องเด้อลูกเด้อ
ก็รถ
อืม
มันช่องนั่นนี่นะบิดเดินอ่ะ นะ
บ่บ่บ่เคาะบ่เคาะ
เดี๋ยวบางน้ำแวนก็พอแล้ว
ไอ้
มันไม่เคยเห็นกัน
ได้
แมนแมนเด้แมนจิได้แมน บ่เด้อบ่ขึ้นเด้อนั่งลงเด้อ
อันแม่อันแม่เอาขึ้นแม่แม่นะ
ปัดขึ้น
ไอ้นุ่งเชื่อแม่นุ่งมีแต่พอเวลา
อืม แม่นความเลยเนาะลูกเนาะมันบ่ฮอดเวลากันยังสิให้ใส่เนาะวิว
แม่จะคัดแต่ใจแม่ก็บ่ได้เลย
ฮอดเวลาแล้วก็ไปเองแหละเนาะวิวเนาะ แม่นบ่ลูก
ถ้าประตูมาแต่ล่างรถ
อืมอืม
โอ้ยังบ่นุ่งบ่นี่วะ
อืม
เอาอยู่นุ่งตัวนี้เพิ่นว่า
เออ
ยังเฮ็ด ยังที่บ่
ยังติดบ่ <laughs> บ่เคาะได้ลูก
ได้
เออ ม้วนเลยไม่ตู้ไปกันไปสิ เสียงลานหัวตะเอกอ้อยสิกะ <laughs> วิวเสียงลานหัวตะเอกตะอ้อยสิไม่ตู้กินข้าวลงแหละ <laughs> ข้าวกับน้ำชอดชื่อๆก็ได้ วัฒนาเห็นไม่ตู้กินข้าวนั่นนี่เหรอ <laughs> พอเรากินอ่ะนี่เหรอ
ได้
ห้องอ้ายอย่างนี้ผม
อยู่น้ำกันกะโอ้ยตายแล้วอยู่กันไปอยู่คนละที่ป่ะ
คักได้เด็กน้อยอะไรแบบที่แล้วเฮายังน้อยแต่กี้ได้ขี่หลังอ่ะเบิดเจอเบิดเจอ คืออีดีก็แล้วอันไปรถโรงเรียนก็บ่ได้อยากนั่งอยากนั่งท้ายพอได้เบิ่งผู้บ่าว <laughs> แต่อันทางในก็มีอยาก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 อันยืนนะอยากยืนเป็นคนสุดท้ายนะ
โอ้ย
<laughs> ปิดเข่าได้ไหมลูก
อ่ะเดินเรือรถใหญ่มาต่ำเด้อเด้อ
พี่ ปิดรถแล้วมาช่องมาช่องเบิ่งทางนี้
อันไหมลูก เอาเบิ่งทางกระจกของพ่อ
มาเบิ่งทางนี้ทะลุกันทางนี้ไว้ <laughs>
พอทาง
เออ
ถนนปิดออก
เออเออเออโอ้ย
อืม
ขัดใจเพิ่นก็บ่ได้อีกได้นี่ก็ได้
แล้วทาง
ที่ได้
ทางถนนมันจะปิด
อืม
ที่ได้
อืมทางถนนเพิ่นสิปิดเอง
ที่ได้
เออ
ที่ได้
เอออ้ายก็ได้
ยังผิด
อีหยังทิศซั่นน่ะ
นี่ก็ครับ
อืม ก็ขามก็สิบอกกัน
ยังผิด เย็นนะ
เออ เย็นเนาะเพิ่นว่า
เย็นได้ผลตกดินแห้งคักได้จ้ะ
หนาวพุ่นละติ อากาศเย็นได้นี่ บ่วิวหนาวบ่ หนาวบ่วิว อากาศเย็นบ่วิว คักได้เนาะอันนี้ก็ได้ บ่เจอบ่เจออันนี้ก็ได้
ห้อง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 
น้องก็บ่เจอบ่เจออยู่ในสวนผักแล้วนะ
ห้องตึง
เว้ยแต่เมื่อที่ตา
นางเห็นว่าให้ตามเปิดเปิดมา
ที่ได้
อืม
เราให้เห็น
โอ้
ห่าน
อืม
หัวกับหัวจะสามารถคักแค้น ทมถิ่มเด้อ ไผเฮือนไผวิวนี่เขาขายพอเจ้าคือบ่ซื้อเอานี่ ซื้อเอานั่งวิวมาอยู่พี่แกโอ้ยยังไก่ไม่อ้วนนะบัดนี้ น้าวิวเจ้าสิมาอยู่บ่พี่วิว เออ
มีหยา
มันมีหยา <laughs> มันมีหยาเออนะ มันถกบ่ อืมเฮ็ดใหม่แล้วอ่ะ มันสิดอกบ่ได้ฮะ มาเด้อจากไหนงัวเราแล่นขึ้นน้ำเลยฮะ ยานบ่ ยานบ่
โอ้
อืม ยานบ่เฮ้ยเฮ้ย <laughs> พวกนี้ เอาแล้วละเดี๋ยวติด ติดก็อยู่นะอยู่นอก คนชองใจกันเยอะ
ก่อนสิว่าคนเต็มนะ
ฮะ อืมแต่จริงคนบ่ได้มีสิ เด็กน้อยอยากอยู่ พวกนี้วิววิว
ยังเพชร ยัง
ยังทิศ
เฮ้ยเหมือนเนาะ
เออหัวเนาะเพิ่นว่า โอ้ยเด็กน้อยเอ้ย
เมื่อยนะ
ม่วนเนาะ ไอ้ก็ถ้าถ้าไปใช้นะถ้าได้นั่งหลังกระบะฉันน่ะไปได้ มันว่ามันอยากเมารถได้
อืม
เอาขณะไปกินข้าวกินนั่นอยู่แฟงผ้าอย่างน่ะไปแล้วมันไม่ได้กินอย่างได้ตู้มันกินแต่ตำหุ่งนะ
อืม
ตำหุ่งหรือว่าย่ำบ่ไปซั่นน่ะ มันกิน มันไปในรถจังซี่แล้วมันบ่อยาก ถ้านั่งหลังกระบะเฮาบ่อยากให้มันนั่งกลางคืน
ยังเครียด
ชักนี่
โอ้โห
บ่เว้า บ่ได้เว้าชัก
แล้วแล้ว ที่ได้
เฮ้ย น้องก็ได้
เขาท้าขนุนเดินไม่ตอบ
โดย
ย่านรถไง
<laughs> เดี๋ยวอาจารย์เขาบอกอีกได้ด้วย
อืม
มันหัวรัดล้นเข้าใจเลยน้องใด
ใหญ่ชวด
เออมันญาติเขาบอกมันอีกได้มันก็ว่าฮอดทางถนนเขาสิปิดดอกมันว่ะ
อย่างนั้นใหญ่ชวด
มันว่าจากควมขนาดนี้ โอ้อายก็ได้ พอทางพอทางถนนเขาสิปิดเองดอกมันว่ะ
ที่ได้ ถ้าปิดหมองนี่กัน
เออ เรียบร้อยแบบนี้
ทางยกยิ่ง
จะเฝ้า เอาเฝ้าเอา เอา
อย่าเผายัง
นางล้มลูกเราทางเย็กๆล้มนะฮะ
ยิ่ง
อย่าเผายังลูก
เอาเรื่องนี้ว่าตากันนู้น
ปิดขึ้นแล้วบัดว่า
ฮอดเลยอย่างไง
ปิดขึ้นแล้วว่ายังพอทางถนนเปิดลงอีก
บาดหัวท่ากันนู้น
อืม
ปิดอ่ะ
ไอ้ทิศก็นั่งอยู่แจผู้
ปิดดอก
อืม
พอทางถนนพอจะเปิดไอ้พอจะปิดเอง พวกนี้ไอ้ทิศกะใช้เชือกใช้หมวกแล้วบัด เท่อะไรแล้ววะเราเห็ดนั่งไงเนาอยู่ ได้เห็ด ไอ้ทิศแล้วเราเท่นั่งไงคน ดมระเบิดอึกอยู่
ปีนี่ว่าเอาผัวหาว่าได้อยู่เพื่อนตัวเองเนาะ
ไอ้เด้อ
อีเดือนนี้นะ
เดี๋ยวบ่เห็นว่าจะปิดขึ้น เออไงเบิ่งไอ้ทิศเพิ่นผมเพิ่นจะปิวว่อนๆแล้ววันนี้เด้อ
หาดูด้วยนี่
เออ เออเพิ่นเฮ็ดอันโดดเจอโดดเจอใช้ลมอีกเนาะ ไอ้ทิศแต่ ขี้ตมมันบ่
อืม
โอ้ยพระ
ขี้เหงื่อเข้าตาอ้าย
อืม นั่นแหละอยากกันนั่งหลังเนาะขี้เหงื่อเข้าตาแหละ แม่นบ่ลูก ผู้ เฮ็ดเบิดเจอเบิดเจอเอ้มากเลยเพิ่น เพิ่นหน้าเหี่ยวๆเพิ่นน่ะยังสิเหี่ยวกว่าเก่า เนาะ ไอทิศหนาเหี่ยว แม่นบ่ลูก ไอทิศหนาเหี่ยว
แข้งคือว่ามีรถใหญ่
โอ้ยเดี๋ยวกะ
ท่านได้มาบ่
ถนนใหญ่มันต้องมีอยู่แล้ว
มันมาคันเดียวไก่วุ่นเลย
นะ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  นะไอทิศไอทิศ
เบิ่งอาทิตย์ยานรถใหญ่เด้อ
เออเออเออ
เออเออว่าไอทิศเขาจะตื่นรถใหญ่เถิงเด้อ เพิ่นอยากนั่งเพิ่นอยากนั่งหลังเนาะเฮ็ดเออเบิดเจอเบิดเจอผู้ไหนเอ้ยลมพัดผมเพิ่น เราเท่นะค่ะเปิด
เพิ่นมาเพิ่นเท่ได้ไงนะ
เราเท่นะเนาะ
มันไม่แค่
เราเท่นะเพิ่นเบิดเจอเบิดเจออยู่นะ เออ
บ่เจ๊เจ๊ยืนอ่ะ
เออเบิดเจอเบิดเจอ
สิสิ
เออ
ผมนั่นน่ะ
เออแม่อ้วนเห็นอยู่
บ่เจ๊บ่เจ๊ยืน
เออ
แม่เจ๊บ่เจ๊บ่เจ๊ยืนแม่
เออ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 
ไอติดเบิดเจอเบิดเจอ
ไอ้เฮ็ดปิดไป
เออ
ฮะ
ญาติเด้น้องก็สอนคักแท้
นี่รถใหญ่ไงบิว
นี่รถใหญ่บิว
เห็นเตี้ยตัวใหญ่
นี่เด้น่ะนนนนนนก็โดนเออ
อาทิตย์ตกใจวัดแต่
อืมเห็นว่าจะว่า
อาทิตย์เดียวบ่
ทิดเกี่ยวเบิ่งติ
ตกใจวัดอาทิตย์อ่ะ
อืม ไอทิดว่าตกใจวัดติ เบิดเจอเบิดเจอ
ฮันลงมือเลย
ลงมืออีกแล้ว
มามาเอานุ่นนะ
โอ้
ลงสิ
จกก้นมาจังเนาะ เฮ็ดจกก้นมาดมมาจังอะนะ เห็นว่านั่งอยู่ผู้เดียวเลยเฮ็ดว่าหมู่บ่เห็นเนาะ แม่นเอาอยู่ เฮ็ดนั่งคนเดียวติ เอ้ย
เพิ่นว่าย่ารถไงเนาะ
อืมเพิ่นบ่ยัน
อาทิตย์ ที่นี่อาทิตย์เดียวจริง
เออเดี๋ยว
อาทิตย์ยันรถใหญ่
โดย
ปึ๊ดนะ
ปึ๊ดดิ เพิ่นบ่ย้านเนาะเอานางผู้เดียวเพิ่น
อุ้ย อุ้ยยืนกล้วยกล้วยอยู่
ยืนกล้วยกล้วยอยู่ใช่ ใช่ โอ้ไอทิดอ่ะ
ตื่นเนาะ
ดื้อเนาะ ไอทิดนี่ดื้อเนาะยืนก้งก้อยอยู่
หันหันชิชิ
เออโอ้ยเนาะดื้อไอทิดน่ะบ่ นั่งวิวนะบ่เห็นสิดื้ออยู่ซื่ออยู่ เนาะนั่งนิ่งอยู่ ไอทิดน่ะสิดื้อ แม่นบ่ อืม นั่งบิวนะบ่เห็นสิดื้อ นั่งบิวยังนั่งอยู่นิ่งๆอยู่ แม่นบ่ แต่ว่าเดินหอดโรงเรียนอาทิตย์อาทิตย์โดดลงเด้อ ใจลงนะ ตอนแรกก็โดดใจขึ้นทางหลังอีก <laughs> น้องก็หัวแล้วนี่หัวจนชะมักน้ำลายเจ้าของเลยน้องก็ได้ แม่นบ่ <laughs> โอ้ยอากาศลมชำนี่ก็หน้าแตกได้เช้านี้
ว่ากันหัวอยู่
อืม
วันนะ
บ่ บ้านนี่ก็พากันหัวบ่ หัวอีกต่อยบ่
หัวกับมือพันละ
เออ
อีกก็จะอยู่
เออ
กับ
พวกนี้นะอ้าวพวกนี้ไอ้ตาเอาผู้ใดกบเก่างามแท้
ฮะ
ผู้ทางหลังผู้
ยัง ยังอ่ะ
จักไอ้กระตา
เก่าเก่าตายแต่งงานท่าติ
อืม ใกล้สิฮอดโรงเรียนอาทิตย์แล้ว
อาทิตย์จุดก็ยงอายงขึ้นเลย
อืม
จุดก็ จุดก็ลงลง
ลงเรืออาทิตย์สิลงได้บ่อาทิตย์สิลงได้บ่ลงรถ
อืม
อืมลง
อาทิตย์เปิดเอา
เปิดใช้
เปิดเอาแล้วกระโดดลงโหลดไหล
อืม
เปิดเปิดแล้วกระโดด เปิดพวกตัวใหญ่ๆแล้วโดดแล้วกระโดดตึ้งโดดไหล
อื ม อุ้ย
โอ้เก่งแท้
บ่จักแข่งเพิ่นสิฮักคิวกระโดดตึงเนาะ เพิ่นบ่ย้านแข่งฮักบ่
คนไอ้ไอ้นางแล้วกระโดดตุ้งโดดไหล
อืม เพิ่นบ่ย้านอ๋อเพิ่นไงหมาเตี้ยนั่นน่ะวิว
ก็เตี้ยนะ
ฮะ
เตี้ย
จักแล้วถามมันบ่
เป็นบ้านอาทิตย์จุ้ยดินเนาะ
อ้าวเพิ่นไงเฮ้ย <laughs> กระดุยอยู่
อืม
โอ้หมาเตี้ย
มาเตี้ย
เตี้ยตื่นต้นอันนี้แหละของห้องเตี้ยตื่นต้น <laughs> เกลือรักอยู่เนี่ย มาเตี้ย
หอดแล้วเตี้ยหอดแล้ว
มาแล้วมาแล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่งไอ้ทิศเด้อเพิ่นเพิ่นสิเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดนะ ทิศใดเนาะไอ้ทิศ จืด มา ฮอดแล้ว
ลองเด้อดิทำอาทิตย์ลงเด้อ
บ๊ายบายไปแล้วฮอดโรงเรียนนะ
อาทิตย์ไปแล้ว
โอ้ไอทิศไปแล้
เดี๋ยวเพื่อน
ว
ให้ก็ถือกองเข่ามัน
เด้นะ มื้อนี้ข้าวหมูทอดกระเทียมไข่ต้ม ไข่ต้มสองหน่วย เอาทอดหมูกระเทียมเพิ่นเพิ่นอยากกิน
แม่ ก็อยากให้เจ้าไปโชว์
เอ
ช่วงนี้ลูก
อเฮ็ดหน้าใดไม่ตู้ก็ไปส่งอยู่แล้วหลานน้อยๆผู้เดียวนี่
เนาะ
เขาเก่งแล้ว
เออ เอากินนี่
แรงจะเอาเพลงยังมาแรง แรงจะเอาเพลงยังมาแรง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกกู
คอยเด้อ
ลูกชิ้นลูกร้อน
ได้แล้ว
<laughs> กินลูกดูมันสิทางปากนะลูก อืม พูดเอาโลดเออถ้านั่นนะ
นั่งลงลูกนั่งลง
นั่งลุก
โต๊ะ
นั่งมอก โอ้หาบัดพืชแต่งามช้ำนะ คนเก่ง กิบก็งามแท้บ่มื้อนี้บ่
คืนนี้ได้ทหารเก่งกล้าเลย
อืมได้ทหารเก่งกล้าบ่คืนนี้
เพลงทหารเก่งกล้า
โอ้แบบได้ลูกเพิ่นร้องนะลูก
ลองให้มีคนพังดู
ร้องให้แม่อ้วนพังในแม่อ้วนยังบ่ได้พังได้ทหารเก่งกล้านะ ไอทิดคือบ่ได้เพลงหยังเลยบ่ไอทิดบ่
จิตกูเก่งนะ
อืม ไอทิดน่ะบ่ได้เพลงหยังได้บิวเจ้าพอได้เพลงตลอดเนาะ
จักแบบได้บิวสิเป็นนะ
อืม
เรื่องให้แม่นฟังอยู่ซ่า
อืม
ทหารเก่งกล้านะ
คนนี้
ทหาร ทหารลาวเอ้ยเห็นไหม
คืนนี้ ไอทิดเลยเรียนก็คือบ่เห็นได้เพลงหยังพระเจ้าเราได้เพลงนั้นเพลงนี้
ทหารลาวเอ้ยว่ะ
บ่บิว
ห้า
ฮะ
ห้า
จากห้าเออก็บ่กินลูกถ้ามันอิ่มแล้วก็
ยาใช่ลงละเอาไว้นะ
อืม เอาไว้ <laughs> บอกให้ร้องเพลงให้พังเพิ่นว่าอยากฮะ
อ๋อหลุดหลายท่านี้
รถเพิ่นเฮ็ดหยังบิวนี่ โอ้โห เบิ่งแน่เพิ่นเหลื่อมตานะ
หลาย
ใกล้เด้นี่เนาะองเยียดบิวกันเนาะ ใกล้แล้วบ่ลูก อยู่หม่องใดนะ ยันประตูลงอีกนะเนาะ ประตูจำไม่ได้ได้บิวเอ้ยเนี่ย ลงได้ประตูนะ
เต่าแล้ว
บ่ได้จำลานได้นี่ลานจำได้เบิดกินหมูกระทะอยู่ไสก็จำได้ กินชาบูอยู่ไสก็จำได้ลานนะ ของแต่เห็น ฮะไผโทรมานะ
คือจะว่า
อืม
เดี๋ยวเลือดแล้วออก
อืม
แล้วก็ไปนะ
เลือดแขนแล้วออก
ผีนะลูกผีนะ
จะไปยังอีหัวทะลุอย่างนั้น
<laughs> มันบ่ไปได้ผีตัวนี้นะ
นอนอยู่เฮือนสิ
อือมันนอนอยู่เฮือนมันวะ เนาะ ญาติเนี่ยเนาะมีอ้วน มีอ้วนญาติได้มีอ้วน เฮ้ย โอ้น้ำอยู่ น้ำคลองอยู่
ชะตาบ่จะมา
เออ
อะไรเจ้าเราบุญนะเมือง
เอาเห็นแล้วเขาในบ้านเห็นแล้วออกไป
จันเวลาเจ้ายางแวะไปหันเป็นนี่เด้
ชื่อแดง
ครูยังเตียง
กูยัง
ครูอยู่
กูยุ่ยเออ
จะไม่คุยเลย
มาพี่เอว มาเร็ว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  มานี่ ฮะ เฮ็ดได้นี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ใช้อองก่อนลูก สบายดีนะ ให้ไปส่งให้ไปส่ง โอ้ไปละเอ้ยจัดนางวิว <laughs> โอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องเลยตอนนี้ก็มาส่งนางวิวเพื่อนฮอด โรงเรียนแล้วเนาะ คลิปนี้สะท้องกสิจบคลิปไปแล้วคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะท้องคือเก่าเด้อเนาะ ที่บอกถามโฆษณาก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย ไปแล้วเด้อ เอฟ ซี วัชโคทุกคนสบายดีและสวัสดีวัชโคทุกคนเนาะ